พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า มาเก็บเห็ดดำขาเหลืองนำยายแอ๋วหัวเถิกมื้อนี้ มื้อนี้แม่ยายแอ๋วหัวเถิกก็พาพ่อแม่พี่น้องมาจอบเห็ดดำขาเหลือง กลุ่มที่ยายแอ๋วเคยมาเก็บเพิ่นล่ะพี่น้อง อยากฮู้ว่าเพิ่นสิได้ทันได้ใหญ่บ่นะ เพิ่นก็ใหญ่หลายแล้วจ้ะ พอเก็บได้แล้วนี่ นี่จ้ะ อ้าย ดอกนี้แฮงแต่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ยายแอ๋วอยากได้ไซส์นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เกิดบ่พร้อมกันเนาะ มันก็บ่ได้ใหญ่พร้อมกันคือว่าล่ะ จั่งใดจั่งค่อยว่าพากันมาเกิดคือโตเนี่ยค่ะ เก็บเอาโลดละ น้อยก็ซ่างโต เห็ดดำขาเหลืองจ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วเคยมาเห็นเพิ่นอยู่หม่องนี้อยู่ปีกายนะ แต่ว่าเพิ่นบ่หลายดอกกลุ่มนี้นะ เสียงคนย่างเด้อค่ะ เพิ่นพาหมามาย่างออกกำลังกาย หาเห็ดหยังข้อยก็มาพ้อเพิ่นคือเก่านี่ล่ะจ้าพี่น้อง เห็ดหนังไก่เนี่ยเพิ่นหลาย เปื่อยแล้วเบิ่ง ชื้นหลายค่ะ ชื้นหลาย อยู่ใต้ใบไม้อีกต่างหากนี่ หลายคักเนาะค่ะ หมู่เจ้าก็ได้ ย่างไปไสเก็บเห็ดอันใดข้อยก็ไปพ้อพวกเจ้าคือเก่า อุ๊ย ป๊าด ดอกใหญ่แท้เนี่ย ไผอดได้ก็อด ก็เก่งเติบแล้วเด้อค่ะ <laughs> ยายแอ๋วนี่อดบ่ได้เด้อค่ะ บ่แม่นคนเก่ง คันเห็นเพิ่นก็เก็บโลดล่ะค่ะ เบิ่งในดอกอย่างงามเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ นวลอกหก โอ้ย เกิดอยู่มอส เกิดอยู่มอส เอา อยู่ใต้ใบไม้ มันแม่นบ่ บ่แม่น แม่นเห็ดอยู่ แต่มันบ่แม่นเห็ดอันนี้ เกิดจะมองสิเอายากซะแล้วเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวบ่เห็น เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้ ข้อยบ่เห็นพี่น้อง ดึงใบไม้ขึ้นแล้วติดมานำจ้อย พุ้นน่ะ เคียงดินก็จะมันหลาย พี่น้องมาเบิ่งเงินยายแอ๋วจ้ะ ป๊าด จั่งใดจั่งค่อยว่ามาอยู่ผู้เดียวดอกเดียวเทอเลอเบอเลออยู่นี่ อยู่ใต้ใบไม้แหม อย่าแม่นข้อยย่างเตะมันพี่น้องเอ้ย ละเบิ่งเนี่ย ดอกบักใหญ่เลยค่ะ ป๊าด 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 เห็ดหนังไก่ไหมจ้ะ อยู่ผู้เดียวพะนะ เงืดแท้เนี่ย เอา ตำโทรศัพท์ โทษทีค่ะ มือตำ ใกล้สิบ่ายแล้ว อากาศเย็น เย็นหลายแล้ว มึงเอาบ่ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย แห้ง แห้งเลยนะ ว่าสิว่าหัก มาหลายแท้น้อค่ะ ย่างไปไสก็พ้อ ก็เก็บเอาโลดล่ะค่ะ เห็นแล้วก็อดบ่ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดอันใด อันใดข้อยก็พ้อเพิ่นคือเก่าล่ะค่ะ เห็ดหนังไก่เนี่ยเพิ่นหลาย เบิ่งนะค่ะ พ้อเพิ่นก็เอาโลดล่ะเนาะ เอาหักแล้ว มาหลายคักแท้น้อ ดอกงามอีกต่างหากจ้ะพุ้นน่ะ หลายก็เก็บ มีให้เก็บก็เก็บ บัดยามเบิดยามแล้ว เบิดยามเก็บเห็ดแล้ว ก็สิบ่ได้เก็บ <laughs> มันก็แม่นแหละเนาะพี่น้อง ว่ายายแอ๋วนี่ก็ได้จักว่าอีหยังดอก มาเกิดที่หม่องเก็บยากแท้นะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง มุดก่อน มุดก่อน หมุนก่อนค่ะ เอาอยู่บ่เนี่ย เอาแล้วเนาะค่ะ มีเหรอจะไม่เอา โอ๊ย ตาย ได้แล้ว เอา โอ้ย ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย แตก โอ้ย งามอยู่ เอา เอา หนามของหัวแม่แอ๋ว โอ้ย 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 น้อยแท้ เอาคือเก่าละ เอาซะ นี่จ้ะพี่น้อง ผลงานเลาะป่าไปเก็บเห็ดดำขาเหลืองของยายแอ๋วมื้อนี้ก็ได้เพิ่นมาหยุมน้อยเดียวส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพราะหยังว่าติ เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ ยายแอ๋วก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยเก็บ เลือกเก็บเอาเฉพาะดอกที่เพิ่นใหญ่ๆ ซะก่อนพี่น้อง เอาดอกนี้สิยังมันเนี่ย คือทรงสิเน่าแท้ล่ะ คือดำแท้พี่น้อง จั่งใดก็จั่งว่ากัน เก็บดอก เอ้ย เก็บเห็ดหยังก็ซ่างพี่น้อง ยายแอ๋วก็ไปพ้อเพิ่นคือเก่าเนี่ยจ้ะ เห็ดเหม็น เห็ดหนังไก่นี่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเริ่มสิอาวุโสหลายแล้วพี่น้อง เพิ่นใกล้สิหมดยาม ใกล้สิวายแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็อากาศก็เริ่มเย็นซุมื้อแล้วเนาะจ้ะ เย็นลง เย็นลงตลอดแล้ว ก็ยายแอ๋วก็บ่ทันได้ทำความสะอาดเพิ่นดีพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ เพิ่นสปอร์ เพิ่นขน เพิ่นก็หลายอยู่ แล้วบัดนี้เบิ่งอันนี้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อันโตนี้เนี่ยพี่น้อง อันชนิดนี้พันธุ์นี้เนี่ย ยายแอ๋วบ่ได้เอาขนเพิ่นออก เพราะว่าเพิ่นขูดยากแล้วเพิ่นบางหลาย ยายแอ๋วก็เลยเอาปนกันมา แล้วก็สิแม่นขนของเพิ่นหล่นใส่กันนั่นแหละ เลยเป็นลักษณะบ่ทันได้สะอาด <laughs> เบิ่งบ่สะอาดจ้ะ บาดนี้ยายแอ๋วก็สิได้ขอลาพี่น้องไปเท่านี้ซะก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้อะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่พากันมาเป็นกำลังใจยายแอ๋วหัวเถิกตลอดมาเด้อ ขอให้พากันสุขภาพดีแข็งแรง โชคดี สุผู้สุคน ให้มีความสุขตลอดไป จั่งพ้อกับยายแอ๋วคลิปหน้าเด้อจ้า โชคดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ